เรื่องจีนเรื่องใหญ่ครับต้องถามทางท่านนายกสมาคมโรงแรมไทย เขาบอกพฤติกรรมนักท่องเที่ยวจีน เปลี่ยนไปมากพอสมควรในช่วงหลายปีหลังมานี้
หลังโควิดมาเนี่ยที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่า ตลาดนักท่องเที่ยวจีนที่มาเมืองไทยเนี่ยในอดีตเนี่ยเราจะเห็นก็คือมาเป็นกรุ๊ปทัวร์เยอะณตอนนี้เนี่ย ภาพเนี่ยชัดเจนคือ ลักษณะกรุ๊ปที่มากันเยอะๆแบบนั้นนะ ยังไม่มาคือมันมันน้อยมากนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นกรุ๊ปที่เขาเรียกว่า
ยังไม่มา
เอฟ ไอ ที ก็คือว่า เดินทางเองมีความอิสระไม่ต้องไปพึ่งกรุ๊ปทัวร์
ครับ
จองเองเที่ยวเองหาข้อมูลเที่ยวเอง
อืม
ตอนนี้สัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับภาพรวมทั้งหมดกลายเป็นว่ากรุ๊ปเนี่ยเราเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนไปแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่าหรือว่าแค่ชั่วคราว
มันมาทางนี้แน่ๆใช้คำนี้ดีกว่าส่วนลักษณะของกรุ๊ปเนี่ยมันจะมาเติมเต็มหรือเปล่าสัดส่วนมันก็จะเปลี่ยนไปแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมาในจองเองเที่ยวเองมีอิสระในการเที่ยวเป็นกรุ๊ปเล็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือแม้แต่มาคนเดียวมาสองคนมาได้หมด
อืม
ครับมันก็จะเป็นเทรนด์แบบนี้
ในฐานะที่เป็นผู้นำองค์กรอย่างสมาคมโรงแรมไทย แล้วก็บริหารโรงแรมของตัวเองอยู่ด้วยแกรนด์ไดมอนด์ประตูน้ำแล้วก็ภัทราพระรามเก้า
ครับ
ต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ เมื่อเทรนด์นี้เปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนไปเลย
ถ้าโรงแรมที่อยู่ใน location ที่เขาสามารถมาเที่ยวเองได้สะดวกเนี่ยก็จะได้เปรียบเพียงแต่ว่าตัวโรงแรมเนี่ยก็ต้องทำการบ้านมาว่าโรงแรมเราเนี่ย location เราเป็นยังไงแล้วก็เราเริ่มมีสัดส่วนทั่วๆไปเนาะแต่สมมติว่าถ้าแบบเอ้ยจีนก็ยังชอบโรงแรมนี้ location นี้คราวนี้เราต้องทำการบ้านมากไปกว่านั้นเพราะว่านักท่องเที่ยวมาแล้วแบบว่าอยากจะไปช้อปปิ้งอันนี้จะซื้ออะไรคือเราต้องเป็นบริการเสริมที่เราจะต้องคุยกับลูกค้าว่า
อืม
เขาต้องการอะไรจะไปช้อปปิ้งอันนี้เขาอยากจะไปทานร้านนี้
ครับ
ร้านนี้ไปยังไงจองร้านร้านได้ไหมหรืออะไรเงี้ยตอนนี้ก็มันจะต้องเป็นในเรื่องของ มาเพื่อหาประสบการณ์การมาเที่ยวของเขาเนะแล้วก็เดี๋ยวนี้ทุกคนก็คนจีนชอบทำคอนเทนต์ลง
อืม
TikTok เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเข้าไปกับกรุ๊ปทัวร์มันไม่มีคอนเทนต์ในลักษณะนี้ใช่ไหม
อืม
ทุกคนนั่งกินเหมือนกันหมดแล้วก็บางทีอาหารมันก็ไม่ได้น่าถ่ายน่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเข้ามาเที่ยวก็สนุกด้วยเพลิดเพลินด้วยแล้วเขาก็จะมีประสบการณ์ใหม่ๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นบริการเสริมที่เราจะต้องให้ข้อมูลลูกค้าหรือว่าเราต้องให้คำแนะนำเขาได้
ครับ บางคนบอกว่าเรียนภาษาจีนมาเพื่อจะมารับกับตลาดของนักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะมันยังเป็นโอกาสที่ดีของพี่น้องคนไทยที่จะได้ทำงานในสายนี้อยู่ไหมฮะ
ผมว่าเรื่องของภาษายังไงก็ได้เปรียบการหาข้อมูลต่างๆการแปลเอกสารอย่างสมมติว่าเราไปเที่ยว museum เนี่ยมีภาษาไทยภาษาอังกฤษเขาถ่ายรูปแล้วเขาแปลได้
อื
แต่ว่าในการที่เขาจะเช็คอินหรือการโต้ตอบได้ทันทีด้วยการสื่อสารภาษาเนี่ยมันได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว
ครับทุกวันนี้ในวงการโรงแรมนี่ถือว่าเพียงพอไหมฮะบุคลากรในส่วนนี้
ในโรงแรมจริงๆอาจจะยังไม่ค่อยเพียงพอนะเพราะว่ามันกระจายทั่วไปนะครับแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าถ้าโรงแรมนี้ popular สำหรับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีแล้วก็ ควรจะมีแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่สามารถโต้ตอบได้แล้วก็คำว่าโต้ตอบได้นะภาษาคุณได้อยู่แล้วแต่คุณต้องมีความรู้ในโรงแรมทั้งหมดทุกด้านเลยอยากจะไปร้านนี้ร้านนี้อยู่ตรงไหนต้องบอกทางได้ด้วยภาษาจีน
ครับ เป็นข่าวมาโดยตลอดสำหรับทัศนคติของพี่น้องชาวไทยบางส่วนที่อาจจะไม่เข้าใจคนจีนคนจีนไม่เข้าใจคนไทยแต่ทุกวันนี้เห็นว่ากลุ่มใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็เรียกว่าได้รับการศึกษามาเป็นอย่างดีมารยาทอะไรก็ดีขึ้นเยอะอาจจะมีบางคนที่อาจจะยังไม่ได้อัปเดตในฐานะที่เป็นนายกสมาคมโรงแรมไทยเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนชาวไทยครับว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีความเป็นสากลมากขึ้นนะ
การที่เขาเข้ามาในเมืองไทยเยอะๆเนี่ยเราพูดถึงภาพในอดีตเนี่ยก็ยังเป็นข้อดีของประเทศก็อยากจะให้ทุกคนแบบยินดีต้อนรับนะครับเพียงแต่ว่าบางพฤติกรรมของเขาธรรมชาติของเขาเราอาจจะไม่ชินนะครับถ้าเคยไปดูข่าวเนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยที่เชียงรายอ่ะวัดร่องขุนเนี่ย ท่านไม่เคยด่านักท่องเที่ยวจีนเลยท่านบอกเอ้าก็ไม่รู้เขาชอบแบบนี้ชอบแบบนี้เขาทำแบบนี้แกรับได้หมดอ่ะ
อืม
เราก็ต้องปรับในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าโอเคภาพนั้นอาจจะจางไปแล้วแล้วก็นักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ตรงนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่ค่อนข้างมีระดับมีความรู้นะครับบางทีตอนนี้มาตรฐานเขาอาจจะสูงกว่าเราด้วยซ้ำไปกลายเป็นว่าสิ่งที่เราบริการเนี่ยมันเพียงพอตอบโจทย์ของเขาไหม
เพราะฉะนั้นถ้าภาษาชาวบ้านบอกเดี๋ยวนี้จะเป็นลักษณะเป็นจีนไฮโซซะเยอะละ
เริ่มเป็นในลักษณะนั้นแต่ก็ไฮโซจริงๆเขาก็ยังอยากจะไปยุโรปนะแต่ว่าเขาก็จะมีแบบกลางๆหรือว่าบางทีคือเมืองไทยยังไงก็มีเสน่ห์ยังไงเขาก็ต้องมาสักครั้งหนึ่งแต่มาสักครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ฐานะเขาระดับของเขาเขาอยากจะมีประสบการณ์ในแบบไหน
จริงๆก็สอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลไทยต้องการก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพอันนี้ก็มาตามที่เราวางแผนเอาไว้
ใช่ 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 ใช่
กับการมาวันนี้นั่งฟังบรรยายหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนนายกสมาคมโรงแรมไทยมาเป็นแขกที่นั่งฟังด้วยตัวเองเลยคิดว่าหลักสูตรแบบนี้เนี่ยจะช่วยอัปเดตให้เราเข้าใจจีนแล้วก็ไม่พลาดอะไรง่ายๆยังไงบ้างครับ
เป็นข้อมูลที่ดีมากวันนี้โชคดีที่มีโอกาสได้เข้ามาฟังนะครับเนี่ยข้อมูลหลายๆเรื่องที่ผมตอบไปเมื่อสักครู่นี้ผมก็เอามาจากห้องที่มีการสัมมนาเสวนากันอยู่นะครับก็เป็นการอัปเดตที่ดีแล้วก็เข้าใจว่าในเนื้อหาเนี่ยก็พยายามสอดแทรกในเรื่องของ ประเทศจีนคนจีนหรือข้อกฎหมายของรัฐบาลทำให้ชาวไทยหรือนักเรียนเนี่ยหรือทำธุรกิจหรือภาคราชการก็แล้วแต่เนี่ยมีความเข้าใจประเทศจีนมากขึ้นแล้วก็มีการอัปเดตในเรื่องของ เงื่อนไขระเบียบต่างๆหรือเทรนด์ต่างๆแล้วเราก็จะต้องนำมาปรับใช้
เพราะฉะนั้นความเข้าใจเนี่ยเป็นคีย์ในการทำธุรกิจในยุคต่อไปคือจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเนี่ยอาจจะไม่ได้ละต้องเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ร้อยก็ต้องเกือบร้อยนะครับต้องต้องต้องเข้าใจเขาไม่งั้นเราเจรจากับเขาคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วก็ต้องยอมรับว่าในอดีตสักสิบยี่สิบปีเหมือนแบบตอนนั้นนะประเทศเราทันสมัยกว่าเขาแบบว่าเออจะค่อยๆ slow ตอนนี้เขาทันสมัยกว่าเราเขาตลาดใหญ่กว่ากำลังซื้อเยอะกว่าเราเพราะฉะนั้น เราทำยังไงที่เราจะคบค้ากับเขาได้ แล้วก็เจรจา ทุกเรื่องนะชวนเขามาเที่ยวได้ชวนเขามาลงทุนได้ลงทุนด้วยกันได้
ก็ต้องเริ่มต้นที่ความเข้าใจ
ใช่ใช่ความเข้าใจสำคัญมาก